คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ เป็นที่ดินที่ อยู่ใกล้ๆกับ แม่น้ำมูลมาเพียงแค่ ประมาณ 60 เมตรเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ เป็นที่ดินที่ อยู่ใกล้ๆกับ แม่น้ำมูลมาเพียงแค่ ประมาณ 60 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็เป็นถนนที่จะไปยังแม่น้ำมูลเพียงแค่ 60 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ มีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนนหินคุกนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ก็เพื่อนบ้านก็มาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ มาทำการเกษตรนะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็มาทำเป็น นานะคะ เป็นปลูกเป็นพืชผักผลไม้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำแล้วก็อยู่ใกล้กับฝายน้ำล้นเลยนะคะ สำหรับที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะเนื้อที่นะคะ1ไร่นะคะต้องการขายยกแปลงนะคะราคาไร่ละเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้เลยนะคะจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นไร่นาสวนผสมนะคะจะมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยเลยก็ได้นะคะเนื่องจากเป็นที่ดินที่ มีไฟฟ้ามีประปามีถนนสาธารณะมาถึงยังแปลงที่ดินของเราเลยนะคะเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพมาเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2นะคะเส้นจากโคราชขอนแก่นนะคะห่างแปลงของเราไปเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะค่ะสำหรับพื้นที่ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้วันนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของบ้านเปาะปอนะคะหมู่ที่7ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะวัดและโรงเรียนนะคะห่างแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่800 เมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นที่ดินที่มีดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะลักษณะของดินเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนนะคะรูปแปลงก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามและเป็นที่ดินที่มีแนวเขตชัดเจนนะคะก็จะมีหลักหมุดของกรมที่ดินนะคะอยู่ครบทุกด้านนะคะรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะถนนด้านหน้านะคะก็เป็นถนนที่มี ความกว้างอยู่ที่5 เมตรเลยนะคะก็เป็นถนนหินคุกนะคะ สำหรับ ถนนตรงนี้นะคะถัดไปนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะมาสร้างบ้านสวนอยู่ตลอดทางเลยนะคะก็เป็น ที่ไร่แล้วก็ที่นานะคะก็บรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับแปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ1ไร่เนี่ยขายยกแปลงในราคาเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะมีด้านหน้านะคะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะมีความกว้างด้านหน้าอยู่ที่28 เมตรนะคะมีความลึกความยาวทางด้านทางทิศเหนือก็อยู่ที่57 เมตรนะคะก็รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยค่ะ เป็นที่ไร่นะคะก็มาถมดินเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะจะมาขุดสระเพื่อนำดินมาถมหรือจะซื้อดินมาถมเนี่ยก็ สามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยมาสร้างบ้านสวนได้เลยนะคะต่ำกว่าระดับถนนสาธารณะก็อยู่ที่ประมาณ30 เซนติเมตรนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เดินทางไปอีกแค่800 เมตรก็เป็น ชุมชนใหญ่นะคะก็เป็นหมู่บ้านเป็นวัดเป็นโรงเรียนนะคะ800 เมตรนะคะอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูมาก็ประมาณ9 กิโลเมตรนะคะห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมา14 กิโลเมตรนะคะจะเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอนะคะตลาดสด โรงพยาบาลนะคะห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะก็ประมาณ20 นาทีก็ไปถึงนะคะก็ถือว่าไม่ไกลมากนะคะจากตัวอำเภอค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองมา33 กิโลเมตรนะคะสำหรับตัวเมืองโคราชอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะมาก็ประมาณ 270 กิโลเมตรนะคะ ค่ะก็เป็นที่ดินที่มีบรรยากาศดีๆนะคะ อยู่ใกล้แม่น้ำดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์เส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ แปลงนี้นะคะน่าสนใจค่ะ ขายในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะคะสำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 156 เมตรนะคะ ก็ เป็นที่ดินที่ น่าสนใจแปลงหนึ่งเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่แอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะสำหรับ ไลน์ของเรานะคะ ช่องทางไลน์นะคะ ก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0814133164 ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินบรรยากาศดีๆ มาสร้างบ้านสวนแปลงนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ และอยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพมาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจก็เดินทางมาดูที่ดินของเราได้ค่ะค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ